เทศบาลเมืองลพบุรี ประกาศรับสมัครเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารที่ประชุม หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ประตูทางออก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ต่อ สองศูนย์สาม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีวันแรก มีผู้มาสมัครนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเพียงทีมเดียว ซึ่งบรรยากาศของการรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารประชุมหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี บริเวณประตูทางออก ซึ่งเป็นวันแรกที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้เปิดให้มีการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้รับการแต่งตั้งจากเทศบาลเมืองลพบุรี ให้มีส่วนในการจัดการรับสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้ ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการจัดการประชุม และได้มีการซักซ้อมแนวทางและขั้นตอนในการรับสมัครมาแล้วล่วงหน้า เพื่อให้การรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเป็นเวลารับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีอย่างเป็นทางการ โดยมีว่าที่ร้อยโทสมเด็จจันหอม ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้ว กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี นายไพโรจน์เงินวิเศษ กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมควบคุมการรับสมัครในวันนี้ด้วยค่ะ โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวชี้แจงถึงขั้นตอนการรับสมัครนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้สมัครเตรียมเอกสารและทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการสมัครให้เข้าใจและให้เตรียมความพร้อมของเอกสารต่างๆ ที่ใช้ในการสมัคร โดยมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและตรวจสอบเอกสารในการรับสมัครค่ะ โดยในวันนี้มีนายจำเริญสละชีพ เดินทางมาสมัครนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเพียงคนเดียว ซึ่งไม่ต้องมีการจับเลขหมาย ทำให้นายจำเริญสละชีพได้เบอร์หนึ่ง และส่งทีมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีครบทั้งสามเขตการเลือกตั้ง รวม สิบแปด คน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดสถานที่ในการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ณ อาคารที่ประชุมหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี บริเวณประตูทางออก โดยกำหนดรับสมัครในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรี แบ่งเขตเลือกตั้งเป็น สาม เขตเลือกตั้ง มีสมาชิกสภาเทศบาล เขตเลือกตั้งละ หก คน รวม สาม เขตเลือกตั้ง มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน สิบแปด คน และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หนึ่ง คน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดเขตพื้นที่การเลือกตั้งเป็น สาม เขตเลือกตั้ง รวมทั้งหมด ยี่สิบแปด หน่วยเลือกตั้ง ประกอบด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มี เก้า หน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สอง มี สิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งที่สาม มี เก้า หน่วยเลือกตั้ง และกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สามสิบหก คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบสาม คน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความรัก ความผูกพันระหว่างเพื่อน และแสดงออกด้านความกตัญญูกตเวทิตาต่อครู และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการสร้างความรัก ความผูกพัน ระหว่างเพื่อน ครู และสถานศึกษาค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สามสิบหก คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จะได้ศึกษาสำเร็จจำนวน สามสิบสาม คน ซึ่งเป็นการจบหลักสูตรตามช่วงชั้น และการก้าวสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ทางโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ เพื่อแสดงความภาคภูมิใจกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา และกิจกรรมที่เสริมสร้างความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ประกอบกับการจัดกิจกรรมอำลาอาลัยให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างนักเรียนรุ่นพี่ รุ่นน้อง คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ด้วยเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดทำโครงการปัจฉิมนิเทศขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความรัก ความผูกพัน ระหว่างเพื่อน และแสดงออกด้านความกตัญญูกตเวทีต่อครู เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการสร้างความรัก ความผูกพันระหว่างเพื่อน ครู และสถาบัน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่นักเรียนจะจบการศึกษา โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรนักเรียนที่จบการศึกษาที่มีความประพฤติดี นักเรียนที่มีผลการเรียนดี และนักเรียนที่มีจิตอาสา การกล่าวความรู้สึกอำลาสถาบัน ครู เพื่อน และรุ่นน้อง ของตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กล่าวความรู้สึกอำลาสถาบัน ครู เพื่อน และรุ่นน้อง การกล่าวให้โอวาทของคณะครูและผู้บริหารโรงเรียน ซึ่งนำโดยนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี การมอบของที่ระลึกให้กับโรงเรียนเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับน้องๆต่อไป โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น บางช่วงที่นักเรียนบางคนได้ดู วี ที อาร์ ที่โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำขึ้น ถึงกับน้ำตาไหล เป็นภาพที่อบอุ่นเป็นอย่างมาก ก่อนเสร็จกิจกรรมทางโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อมือ ซึ่งนักเรียนที่จบการศึกษาจะได้รับการผูกข้อมือทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สำหรับโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด โดยการจัดการศึกษาตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนี้ยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่นักเรียน และประชาชนทั่วไป รวมทั้งการส่งเสริมอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอนและอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มากที่สุด โดยมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียนและโรงเรียน ให้สาธารณชนได้ทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า ปัจจุบันมีนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ
นะคะอวยพรให้กับลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้ แล้วลูกๆที่ ลงมาลงมาด้านล่าง ขอบคุณนะคะที่วันนี้ท่านผู้ปกครองเห็นความสำคัญนะคะมาร่วมยินดีกับความสำเร็จนะคะของลูกๆโดยเฉพาะกับทางโรงเรียนนะคะมีความยินดีมากๆเลยนะคะมีความภาคภูมิใจมากๆนะคะในวันนี้ที่เราได้เห็นท่านผู้ปกครองนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จนะคะของลูกๆของเราในวันนี้ค่ะนะคะ ยินดีด้วยจริงๆเลยนะคะโอ้
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ